คุณรู้ไหมว่าผู้นำอายุน้อยเนี่ยบางครั้งนะฉลาดกว่าผู้นำรุ่นใหญ่มากกว่าที่เราคิดซุนกวนนะฮะในตำนานสามก๊กเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นครับชายคนหนึ่งที่ขึ้นเป็นผู้นำตอนอายุแค่ราว 20 ต้นๆนะฮะแต่สามารถยืนหยัดสู้มหาอำนาจสองก๊กนะทั้งโจโฉแล้วก็เล่าปี่ได้เนี่ยเขาไม่ได้ชนะด้วยกำลังนะฮะแต่ชนะด้วยวิธีคิดนะที่คุณก็เอาไปใช้ได้ในงานในชีวิตและในการโค้ชตัวเองได้ทันที สวัสดีครับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับวันนี้ผมอยากชวนคุณเปลี่ยนวิธีมองตัวคุณเองใหม่นะฮะว่าอายุเนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดนะตำแหน่งไม่ใช่อำนาจแต่ความคิดต่างหากนะที่กำหนดอนาคตของผู้นำคุณอยากพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นแบบซุนกวนไหมฮะพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อยถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะฟังเรื่องราวนี้ต่อไป เรามาทำความรู้จักกับซุนกวนนะฮะซุนกวนเนี่ยเกิดในยุคที่แผ่นดินจีนเนี่ยปั่นป่วนนะคือในยุคสามก๊กแล้วก็กำลังจะล่มสลายเลยนะฮะสามก๊กเนี่ยจึงถือกำเนิดขึ้นมานะพ่อแล้วก็พี่ชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตเร็วนะทิ้งอาณาจักรไว้ให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะต้องรับภาระดูแลเองนะคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าเด็กขนาดนั้นไม่มีทางรอดนะแต่ซุนกวนเนี่ยกลับทำได้และอยู่ยาวนานที่สุดในสามก๊กด้วยนะครับคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมนะสาเหตุก็คือเพราะเขามีวิธีคิดนะซึ่งตอนนี้ผมสกัดออกมา7วิธีคิดนะที่ทำให้ผู้นำอายุน้อยนะฉลาดเกินอายุนะนิ่งเกินสถานการณ์และตัดสินใจได้ถูกต้องในจังหวะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองไม่เห็น เอาละเรามาดู7วิธีคิดแบบซุนกวนนะที่ผมสกัดออกมาให้นะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้นำที่ฉลาดขึ้นทันทีนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะในทีมในองค์กรในบริษัทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมดนะฮะ มาเริ่มต้นที่วิธีคิดวิธีที่1ก็คือคิดให้เป็นระบบนะฮะไม่ตัดสินใจจากมุมเดียวนะฮะเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยซุนกวนเนี่ยก็ไม่เคยรีบตัดสินใจทันทีนะเขาจะถามตัวเองก่อนว่าปัจจัยทั้งหมดคืออะไรนะคือซุนกวนเนี่ยเขาจะวิเคราะห์4มุมมองนะคือคนเวลาบริบทแล้วก็ความเสี่ยงก่อนที่เขาจะตัดสินใจเสมอนะครับผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยแพ้เด็กอายุ 20 กว่าๆนะเพราะว่าคิดสั้นไป1ก้าวนะแต่มองไม่เห็นภาพใหญ่นะครับตอนนี้นะคุณกำลังถ้าเกิดคุณกำลังที่จะตัดสินใจเนี่ยคุณตัดสินใจจากข้อมูลจริงหรือว่าจากอารมณ์ที่ดำรงอยู่ตอนนั้นที่คุณกำลังตัดสินใจนะคุณเคยมีเหตุการณ์อะไรไหมที่พอคิดเป็นระบบแล้วเนี่ยทุกอย่างมันชัดขึ้นนะถ้าเกิดคุณเคยนะช่วยพิมพ์คำว่าเคยให้ผมหน่อยครับในคอมเมนต์ครับ มาดูวิธีคิดวิธีที่2คือใช้คนเก่งให้เก่งขึ้นไม่กลัวคนเก่งกว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะฮะซุนกวนเนี่ยถึงแม้อายุจะน้อยนะแต่ก็รวบรวมคนเก่งมากที่สุดเลยนะฮะในสามก๊กนะฮะเรียกคนเก่งๆมาอยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็นลกซุนจิวยี่ลิบองนะผู้นำอายุน้อยทั่วไปเนี่ยมักกลัวถูกแย่งซีนนะฮะคือคล้ายๆว่าอยากเด่นนะแต่ว่าซุนกวนไม่ใช่อย่างนั้นนะซุนกวนกลับคิดว่ายิ่งฉันอายุน้อยเนี่ยยิ่งต้องใช้คนให้ถูกคนนะเห็นไหมนี่คือ mindset ที่สำคัญมากเพราะคนเก่งเนี่ยทำให้องค์กรโตเร็วกว่าผู้นำคนเดียวทำหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับแล้วคุณล่ะครับตอนนี้คุณเปิดพื้นที่ให้คนเก่งช่วยคุณนะหรือว่าคุณกำลังปิดกั้นเขาอยู่ครับคุณเชื่อไหมว่าการใช้คนเก่งเนี่ยคือความฉลาดอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดคุณเชื่อแบบที่ผมบอกนะช่วยพิมพ์เชื่อลงมาด้วยครับ มาดูวิธีคิดวิธีที่3ก็คือกล้าถอยเพื่อชนะระยะยาวนะคนทั่วไปเนี่ยคิดว่าการถอยคือความแพ้นะแต่ซุนกวนคิดว่าการถอยเนี่ยคือการเก็บกำลังเพื่อชนะในจังหวะสำคัญนะเขาไม่ถลำลึกนะในสงครามที่ไม่จำเป็นเขาประเมินว่าถ้ารบแล้วเสียมากกว่าได้เนี่ยเขาจะถอยอย่างสง่างามนะนี่คือวิธีคิดของผู้นำที่ไม่หลงอีโก้นะมีเรื่องอะไรในชีวิตคุณนะที่คุณควรถอยตอนนี้นะเพื่อที่จะชนะเกมที่ใหญ่กว่าในอนาคตคุณคิดว่าการถอยเนี่ยช่วยคุณได้ในบางสถานการณ์ไหมนะถ้าเกิดคุณคิดว่าช่วยได้นะช่วยพิมพ์คำว่าจริงลงมาหน่อยครับ เอาละมาดูวิธีคิดวิธีที่4นะฮะคือตัดสินใจบนความจริงนะไม่ใช่ความอยากนะครับซุนกวนเนี่ยนะฮะรู้ว่าตัวเองเป็นก๊กเล็กๆนะฮะไม่มีทางสู้โจโฉที่เป็นก๊กใหญ่มีกำลังมหาศาลได้เนี่ยเขาจึงเลือกสร้างพันธมิตรนะแทนการรบแบบเต็มกำลังนะนี่คือความฉลาดที่ผู้ใหญ่หลายคนไม่มีเพราะมัวแต่อยากจะชนะนะมากกว่าอยากรอดนะครับอยากจะถามคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะฮะมาจากความจริงหรือว่ามาจากความอยากครับนะใครรู้สึกว่าการยอมรับความจริงเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยเก่งขึ้นมากนะฮะพิมพ์คำว่าจริงมากลงมาในคอมเมนต์หน่อยครับ วิธีคิดวิธีที่5นะฮะของซุนกวนก็คือใจเย็นในวิกฤตนะครับไม่ตื่นตูมไม่วู่วามซุนกวนเนี่ยไม่เคยปล่อยให้ความกลัวนำการตัดสินใจนะฮะถึงว่าโจโฉจะมีทัพใหญ่มหาศาลนะเขายังนิ่งพอที่จะวิเคราะห์สถานการณ์นะรอจังหวะที่ใช่นะผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยแพ้นะเพราะว่าตื่นตูมนะก่อนเรียนรู้แต่ผู้นำที่แท้จริงนะต้องนิ่งก่อนนะคิดก่อนขยับครับเวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยคุณหยุดนิ่งพอไหมที่จะมองเห็นทางเลือกอื่นๆนะครับอยากจะถามว่าช่วงไหนในชีวิตเนี่ยที่ความนิ่งช่วยคุณมากที่สุดนะฮะลองนึกย้อนดูนะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้นะครับ มาดูวิธีคิดวิธีที่ 6 ครับ เรียนรู้จากศัตรูครับ ไม่ใช่แค่จากครูนะฮะซุนกวนเนี่ยศึกษาคู่แข่งนะฮะทุกอย่างที่คู่แข่งทำเขามองว่าศัตรูเนี่ยนะฮะหรือว่าคู่แข่งเนี่ยนะฮะหรือว่าข้าศึกคือครูแบบหนึ่งนะที่เขาจะต้องเรียนรู้วิธีคิดนะฮะซึ่งต่างจากคนทั่วไปนะที่บางครั้งก็ปิดใจนะ ปิดใจไม่เรียนรู้จากคู่แข่งจะด้วยศักดิ์ศรีหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยทำให้มองไม่เห็นมุมบางมุมที่มันอาจจะเป็นมุมที่สำคัญก็ได้นะที่ควรจะต้องเห็นนะครับ คราวนี้ผมมีคำถามจากคนที่คุณไม่ชอบเนี่ยคุณเคยถามตัวเองไหมว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากคนเหล่านี้บ้างนะฮะคุณคิดว่าคู่แข่งเนี่ยช่วยให้คุณเนี่ยฉลาดขึ้นหรือไม่นะถ้าเกิดใช่เนี่ยช่วยพิมพ์คำว่าใช่ลงมาในคอมเมนต์ด้วยครับ เอาละมาดูวิธีคิดวิธีที่7นะที่สกัดออกมาจากวิธีคิดของซุนกวนก็คือปรับตัวไวครับแล้วก็ไม่แกว่งตามกระแสนะซุนกวนเนี่ยเขาปรับยุทธศาสตร์ตามสถานการณ์นะตามภูมิประเทศตามจังหวะนะที่เหมาะสมแต่เขาไม่แกว่งนะจนเสียแกนหลักนะคืออย่างน้อยต้องมีหลักการนะที่ยึดไว้เป็นบรรทัดฐานนะและนี่คือความต่างระหว่างผู้นำยุทธศาสตร์กับผู้นำตามกระแสที่พลิกพลิ้วไปตามกระแสแต่ไม่มีหลักมีอะไรให้ยึดนะฮะอยากจะถามคุณว่าตอนนี้อะไรคือแกนกลางที่คุณจะไม่ยอมเสียแม้จะต้องปรับตัวมากแค่ไหนนะฮะอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณอยากรักษาไว้ในตอนนี้ในปีนี้ในเดือนนี้นะฮะช่วยพิมพ์นะสิ่งนั้นลงมาในคอมเมนต์หน่อยครับ เอาละนะฮะนี่ก็จะเป็นการสรุปนะฮะ7วิธีคิดของซุนกวนนะผู้นำอายุน้อยแต่อาจจะเจ๋งกว่าผู้นำรุ่นใหญ่นะซุนกวนเนี่ยไม่ได้ฉลาดเพราะอายุแต่ฉลาดเพราะวิธีคิดเห็นไหมฮะอายุไม่ใช่สาระแต่วิธีคิดคือสาระและคุณก็ทำได้เหมือนเขาเช่นกันนะฮะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เพราะวิธีคิดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องการตำแหน่งใหญ่หรือว่าอำนาจเยอะนะฮะแต่ต้องการวิธีคิดที่ชัดที่นิ่งที่ลึกและรอบด้านนะจำไว้เสมอว่าผู้นำที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้เกิดจากตำแหน่งแต่เกิดจากการมีวิธีคิดเกิดจากวิธีการที่โค้ชตัวเองทุกวันนะถ้าคลิปนี้นะฮะทำให้คุณได้เห็นวิธีคิดใหม่ๆของผู้นำซึ่งคุณเอาไปใช้ได้ในทุกเรื่องการทำงานการทำธุรกิจการ ในเรื่องครอบครัวเนี่ยผมอยากชวนคุณนะเริ่มที่จะฝึกวิธีคิดเริ่ม สร้างการโค้ชตัวเองนะครับเพราะว่าคำตอบมันอยู่ในตัวคุณเสมอเพียงแค่คุณเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้มองได้คิดแล้วก็ได้เติบโตนะถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณเนี่ยฉลาดขึ้นเป็นระบบนะมีความสุขมากขึ้นและก็ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นเนี่ยผมอยากให้คุณช่วยพิมพ์คำว่าเติบโตในคอมเมนต์ด้วยครับเพื่อบอกตัวคุณเองว่าคุณพร้อมเริ่มก้าวใหม่แล้วนะครับและถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะช่วยนะกดไลค์นะกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง